กินแล้วครับแต่วันนี้กามค้างแฮะอ้าปากไม่ได้ขายสกายเคลื่อนใช่เหรอ เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นอ่ะพูดเยอะเหรอหรือว่ามันล็อกไปเลยกล้ามเนื้อมันเก่งเหรอ กล้ามเนื้อเก่งหรือเปล่า มา
裁きの怒
全力攻撃だ。
この件はわかるかい？はい。
話が通じないなら叩くまで。
ปึ๊บปาด
稲光、すなわち永遠なり。
อยากเล่นการยูนะแต่จีมอนไม่ผมไม่ค่อยอยากเล่นการยูให้ดูเพราะว่ามันยังไม่มีปู่อ่ะ คืออยากให้ดูว่ามีปู่มันเล่นง่ายจริงไง
燃えろ。
คือเขาเรียกว่าไง
みんながそばにいてくれる。
ถามว่าเล่นการยูได้ไหมไม่มีปัญหาหรอกเล่นได้แต่ว่า
描きがたし。
มันเหนื่อยอ่ะอันนี้อยากเล่นชิวๆมากกว่า วันนี้อยากมาแบบชิวๆ
逃げ道はありません。ここより
ปาด
寂滅の時。見切りました。
燃えろ。みんなは俺が守る。
ปึ๊บ
師匠の技を食らいなさい。
逃げ道はありません。
ปึ๊บปาดไปหนึ่งดอก
稲光、すなわち永遠なり。
เว้ดิ้นเก่ง
裁きの雷。
全力攻撃。
料理の時間
เรามาดูกันว่าตัวนั้นจะมาไหม
この件はわかるかい？はい。
話が通じないなら。
กว่าจะมาให้ผมครับ
見切りました。ここより
เพิ่งเป็นตอนเช้าครับวันนี้ผมมาเชียงใหม่ครับนอนตี
寂滅の時。
3ตื่นตี 4ใช่เหรออันนี้คืออยู่เชียงใหม่เหรอ โอ้โห ขยันแท้ ขยันแท้
燃えろ。
นอนตี 3ตื่นตี 4
ウオパー。
คนเราต้องฟิตไปเชียงใหม่ได้ขนาดไหนเนี่ย
歌よに。
師匠の技を食らいなさい。
無我の境地。
ปาด
料理の時間だ。
เฮ้ยเรียบร้อย เพิ่งถึงเชียงใหม่ถึงเร็วมาก อาจจะเป็นเพราะออกเช้าด้วยรถอาจจะไม่ติด หาวกว้างมาแล้วหาวกว้างมาแล้วคนทางนั้น คนที่อยู่ทางนั้น
これが運命です。6308。
ฮึบ
神里流。透明雪を前。
เฮ้ยเรียบร้อย แล้วกลับพรุ่งนี้นะ ขับรถก็ปาไปแล้วครึ่งวันโอ้โหขยันอะไรขนาดนั้นกับเนี่ย
飲みすぎだよ。運命には逆らいません。運命の今日。
ฮึบ
取った。踊りなさい。
เฮ้ย ขอเก็บพลังงานหน่อย เฮ้ยเรียบร้อย ขอเก็บพลังงานหน่อยนะครับ อีกแล้วไอ้เอ้ยตายโง่ๆอย่างกู แต่แวดคืออะไร แต่แวดคือแมปในเกนชินอะโลกมันชื่อว่าแต่แวดอะ แต่แวดคือเทแวดแต่แวดแต่แวดแม่งไอ้กูตายอะไรโง่ๆอีกแล้ว เนี่ย ความกาวไม่มีที่สิ้นสุดไง
裁きの
เวงก็บอกแท้ๆว่าอยากเล่นชิวๆ แม่งเอ้ยทำตัวเองให้เล่นไม่ชิวเฉย
話が通じないなら。
ここより寂滅の時。
ไอจังหวะไหนที่แบบว่าหลบยากๆไงหลบเอาหลบเอาไอจังหวะที่แบบควรจะหลบได้เนี่ยแม่งไม่หลบ หาย กาวแท้ๆ
見切りました。
師匠の技を食らいなさい。熱々。
無我の
ไป ไม่ต้องโดด อยู่นิ่ง
逃げ道はありません。
それ。
โอ้ย โอ้ยมันแช่แข็ง พ่นไปครับ พ่นไปครับ เรียบร้อย นั่นแหละ ก็ มากูเค็งคี มากูเค็งคี
反省しなさいよ。これが運命です。水中安全距離。
ฮึบ
神里流。
รถต้าไม่ติดเหรอ ใช่เมื่อกี้รถต้าไม่ติด
捕まえたにゃ。
โอ้หลบไม่ทัน
運命よ、ここにいでよ。
ฮึบ
にゃっ。飲みすぎだよ。
6308。
ฮึบ
桜吹雪。踊りなさい。
อุ้ยไม่พ้นอีกเหรอหรือว่าพ้น ไม่ต้องติโมนาก็ได้มั้ง ไม่ต้องใช้อะไรเลยอ่ะ ใช้ไปเถอะ เดี๋ยวมันไม่ทัน
踊りなさい。
เอาให้นะพอละ เออแค่นี้น่าทันละ
失礼。
เฮ้ อะไร คนไทยมาเล่นง่ายแต่แบทใช่ <coughs> อุ้ย รวยอีกแล้ว
雪を前。
แต่หนูจนบรรยาแล้วเสียวันไม่รู้ทำไงให้แรงกว่านี้อัพของอัพแฟก อัพของอัพแฟกใจเพื่อน ไอเด็กเหี้ยนี่แหละทำอารมณ์เสียแม่งไม่วิ่งสักทีชิบหายจุด เฮ้ยไม่เป็นไรเราต้องใจเย็นนะเวลาเจอมากูหลับ ครั้งนี้มันไม่บัฟรถต้านทานนี่เลยเล่นยากหน่อย รถต้านทานไม่ให้เลยหรอกเดียวหน้า ER ไม่พอเมื่อกี้ ER ไม่พอผมไม่สามารถแปะน้ำแข็งไว้ที่พื้นได้ตลอดไง
全力攻
บวกกับว่าฟาโวมัน R1 นะมั้งมันก็เลยแบบว่าดูขัด
無我の境。
GMD แม่งลอยเข้าไปข้างใน โทษดินจะโทษนะนี่ไงซูโคส16แล้วก็จะมีคาเดฮะทำไม
裁きの雷。
วลีเด็ดซูโคสอัปเกรดวลีเด็ดกลับมาอีกรอบ ทุกครั้งเมื่อคาเดฮะวนมา
師匠の技を食らいなさい。
ここより
ส่งมา
寂滅の時。
ให้เธอมีใจโอเค
私を甘く見ないで。運命よ、ここにいでよ。運命よ、6308式ユニット超拡散形態。
桜吹雪。雪を前。
どこから？
โอ้จบกันสักที
踊りなさい。
運命の虚栄。飲みすぎだよ。これが運命です。
โอ้โหอันติเดียวหน้าไปนู่น ใครอันติเดียวหน้ามั้งครับ
富里流。透明。
โอเคอย่างน้อยได้อย่างน้อยได้
踊りなさい。
運命よ、ここにいでよ。運命よ、水面7号式モジュール。
失礼。
甘えたにゃ、器用なら。
桜吹雪。
安全距離。
踊りなさい。
ปึ๊บ
反省しなさいよ。運命には逆らいません。
สวัสดีคุณวุฒิสวัสดีน้องปีเตอร์ครับสวัสดีครับนี่ไง มันจะประกอบร่างอะประกอบร่างเสร็จ ก็ลดต้านทานโอเค นี้ปั่นพลังงานธาตุ
甘えたにゃ。
ผมไม่ติดฟาวอีกแล้ว
運命の
อืม
失礼。
飲みすぎだよ。これが運命です。
ฮึบ อย่าค้าง
神里流、消滅。踊りなさい。
เอ๊จบ ก็แค่นั้นแหละ อย่าค้างขอแค่นั้นแหละขอแค่อย่าค้าง แม่งเอ้ยตูโคชอบออกมายืนเอ๋อ แค่แหละ ตูโคไม่ชอบออกมายืนเอ๋อ เรียบร้อยใช้เป็นการค้ามาครับ